Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสอง เทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้า เปิดพื้นที่ให้นักสร้างสรรค์ร่วมคิดร่วมทดลองไอเดียในการอยู่ร่วมกับโควิด ภายใต้แนวคิด Co with Creation คิดสร้างทางรอด ผสานงานออกแบบและความคิดสร้างสรรค์ร่วมกับพื้นที่ วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม สุขภาพใจ และอนาคต ดำเนินงานโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน ร่วมกับผู้ร่วมจัดงานทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า แปดร้อยเก้าสิบ ราย เพื่อส่งเสริมนักสร้างสรรค์ให้ได้มีโอกาสคิดและทดลองเพื่อตอบโจทย์วิถีชีวิตใหม่ สนับสนุนธุรกิจและชุมชนในการสร้างรายได้ และสร้างสีสันชีวิตชีวาให้กับเมืองและผู้คนในย่าน จัดขึ้นในย่านสำคัญต่างๆของกรุงเทพได้แก่ เจริญกรุงตลาดน้อย พระนคร สามย่าน อารีประดิพัทธ์ และทองหล่อเอกมัย จัดกิจกรรมหลัก สี่ กิจกรรมประกอบไปด้วย Showcase and Exhibition Online Talk and Workshop Event and Program และ Creative Market and Promotion รวมสถิติตลอดทั้ง เก้า วัน มีผู้เข้าร่วมชมงานกว่า สี่แสนห้าหมื่น คน สร้างรายได้และมูลค่าทางเศรษฐกิจให้พื้นที่โดยรอบกว่า สี่ร้อย ล้านบาท Bangkok Design Week ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการค้นหาโอกาส แบ่งปันความคิดสร้างสรรค์และประสบการณ์ เพื่อต่อยอดไปสู่การสร้างวิถีชีวิตใหม่ที่ทำให้พวกเราได้เดินหน้า และเตรียมตัวสำหรับอนาคตต่อไป แล้วพบกันใหม่ในปีหน้ากับ Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสาม